มนุษย์เอ่ย สัตว์โลกและสัมภเวสีทั้งหลาย ที่ยังวนเวียนวกวนวังเวงวิเวโว
โอเคครับเราต้องทำงานเป็นระบบนิดนึง นะครับ ไปเลยมันต้องมีเฮียอุ้ยเฮีย สัตว์ไอ้เฮียกาไอ้สัตว์เดิน เออเปิดประตู
Yeah, it's eighty-sixth.
อุ้ย
Go check out that guard post. Maybe there's another switch.
เฮียอะไรวะเมื่อกี้ Object ไอ้เฮียต้องไปเปิดประตูให้เฮียนี่อีกแล้ว วันวันมึงเอาเฮียอะไรมามั่งเนี่ยไอ้สัตว์ อ๋อต้อง เฮียอะไรวะ ไม่รู้กันครับ โอเคขึ้นมาตามสเต็ปครับ ขึ้นไปตามสเต็ป อืมเย้ ไม่ยากไม่ยาก ลงลง อ่าขึ้นก็ได้ เฮ้ยเปิดกล่องเปิดกล่อง กระสุนกระสุนเต็ม กระสุนเต็มโอเค โอเคเปิดประตูเย็ด
All right, we're Oscar Mike.
ง่ายง่าย
Head back to my position.
โอเค บ้า
Shit, more of those things.
เฮีย sniper
Grab that rifle. We gotta clear a path.
sniper โอ้กด shift เพื่อหยุดโอ้โห ล้มล้ม ล้ม สุด ยอด
Quit shooting. Let's move.
กดชิปเพื่อหยุดเวลามันเหมือนการกั้นหายใจใน Modern Warfare เหมือนกันนะครับ คล้ายๆครับ เฮียอะไรบ้างเมื่อกี้ เอาสิไปเฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเค ได้ snipe มาแล้วงี้โคตรรอ ครับเดินตาม เดินตามเฮียนี่ไปครับ ไม่มีไปรอด อุ้ย ไม่มี ไปไปไป
Keep scanning for any more of those creatures.
ไม่มีเฮียอะไรเลยเฮียนี่มันเวอร์ไอ้สัตว์ ไปไป ไปไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดิ เฮียไม่ต้องหยุดมันระดับเราแล้ว เฮ้ยเฮียกองอ้าเย็ด นะครับเจอกล่องเราเปิดก่อนไม่ต้องกลัว
Let's go.
โอเค Object Accomplished นะครับ
Ah, finally.
Weapon Upgrade นะครับเป็น
Jesus, it's like an antique show in here.
เป็นการอัปเกรดของอาวุธ Weapon Unlock นะครับนี่คือการเลือกนะครับเลือกปืนช่างแม่ไม่ต้องสนใจครับ เฮ้ยเฮ้ย เราอัปเกรดปืนครับอัปเกรดปืนอัปเกรดปืน กด R นะครับ
Titan one, this is Devlin four one actual. Do you copy?
กด R แล้วก็ sniper ครับอัป เกรดกด
Titan one, this is Devlin four one actual.
E เพื่อ อัปเกรดนะครับ
We're primed for extraction.
มีเฮียอะไรมั่ง อะไรไม่รู้ครับ สคริปต์อัป เกรดนะครับ
Again with the Russians.
ลูกหรือ เปล่าไม่รู้
Say again, this is Devlin four one.
โอ เค
Yeah, they must be jamming our comms.
โอเคครับ
It's all Russian all the time. Does anything work on this goddamn island?
ลูกกระสุน นะครับ โอ้โหมีอาวุธเพียบ
Of course not. This place has been abandoned for nearly fifty years. At least, it was supposed to be.
บ้า ไม่ทำไรเนี่ยทำไรเนี่ยทำไรเนี่ย
Who the hell is this?
อุ้ยเฮีย ไอ้สัตว์
Guys don't look friendly. Having a really...
ปุ้งไก่ล้มไปหนึ่ง ปุ้งไก่ล้มไปสอง หัวไก่หัวไก่ปุ้ม ไก่ล้มไปสาม แกเราไปโดน sniper เราต้องเก็บครับ เชี่ยเครื่องบินด้วยโอ้ เครื่องบินมาเพียบอุ้ยเชี่ย เชี่ยปืนจากเครื่องบินนะครับ กดกดชิปนะครับโอ้ยเก็บ เก็บเก็บ เก็บหมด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  เก็บหมดไอ้สัตว์ไม่โดน อืม โอ้ยเฮียแม่ง อืม เก็บเก็บ อืม เฮียแม่งไม่ดูเลยซาด เดี๋ยวจะยิงให้เสด็จเลยล้มล้ม มันก็ถึง เป็นถึง เป็นถึงหน่วย sniper ครับ โอ้ยเพียบเพียบ นี่มันต้องเล่นลีลาแล้วต้องเล่นนี่แล้วเล่นแล้ว อึบ อึบ เออล้ม ก่อน มาสัตว์ บูม บูม บูมบูมไก่ละไป มีไก่ให้เก็บไหม ปุ้ม ตรงนี้มันมาก มันมาก ยิงกับคนมัน เอ้ยปุ๊บปุ้ม ปุ้ม พลังของหน่วย sniper มันดีตรงนี้แล้วมันหยุดได้ปุ้มปุ้ม ไม่ใช่อะไรวะ โอเคครับน่าจะ ขึ้นเชื่ออะไรแล้ว อืมอืมอืม โอ้ยเชื่อมั้ง โอ้ยเชื่อโดนลุมโดนลุม มาเลยมาเลยมาเลยไก่ลับเทสคิวคิวคิว คิวกดเฮดครับคิวกดเฮด อ่า ปังไก่ลับไก่ลับ ไอ้เหี้ยไก่บุกไก่บุกห้องไก่บุกห้องก็ไอ้ไอ้ไอ้ยิงยิงยิง มันเหมือน Call of Duty ผสมกับเกมหลอนๆครับโอ้โห โอเคปัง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  ล้มล้มล้มมาทำไมมาทำไมมาล้มเหรอ อืมอืมอืม ล้มล้มล้มไป เชื่อมันมาเยอะว่ะสัตว์ อุ้ยล้มล้ม โอ้ยมาอย่างเยอะ อืมอืมยิงยิงยิง อุ้ยเชื่อตายสัตว์กดเฮดกดฮิตเพื่อฮิว รู้สึกว่ามันจะให้เราไปได้แล้วนะครับแต่เรายัง ยัง ยังมันอยู่ อืมหลบไปมึงหลบไปกูยังมันอยู่กูยังมันอยู่ โอ้ยโอเคครับ ช่างหัวแม่มัน อุ้ยเฮีย ขวยเอ้ยล้มไอ้สัตว์ อือหือ โอ้โหโนโนโน เฮียมันจับเราได้มันจับเราได้โน
Captain Renko. You are Captain Renko, are you not?
พูดอะไรสัตว์กูล็อกกูล็อกกู ไม่สนกูไม่สนกูกูไม่มองกูไม่มอง
Don't look so surprised.
อ่า
Name's right on your uniform.
กูมองฟ้ากูมองฟ้า
America's charming penchant for individuality.
ว้าว้าว้าไอ้กากไอ้กาก
Now, I have some questions for you.
พูดเฮียอะไรไม่รู้เรื่องครับ กูไม่รู้กูโยกหัวกูล็อกอ่า
Serial number. That's all you get from us, I know.
เพื่อนเรา พยายามจะพูดเฮียอะไรสัก
Get Geneva Convention Handbook.
อย่างครับฝนก็ตกตอนนี้บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจ
I did away with that little inconvenience years ago.
อุ้ยเฮียไอสัตว์มึงต่อยเพื่อนกูมึงต่อยเพื่อนกูมึงต่อยเพื่อนกู
I see.
เฮียลุกไม่ได้
We are officers in the United States military. I want to talk to someone in our embassy.
เฮ้ยเฮียอย่าไปเสี่ยงมันไอสัตว์เดี๋ยวมันยิงมึง
I think you'll find that impossible for a number of reasons.
ไอสัตว์ยามันมีปืนไอ เฮียมึงดูปืนมันดิ
Our embassy, right now!
อ้าวไอเฮีย
That's better. How is it you haven't aged a day in fifty years?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่า อย่า อย่า อย่าไอสัตว์
There's only one explanation. The T M D.
อย่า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 
Where is it?
อย่าชี้ปืนไอสัตว์ เฮ้ย Run for your life
Head straight through the doorway.
ไอเฮียวิ่งไอสัตว์
Just follow the open doors.
โอ้ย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 
Run! Run!
Run run run
Turn right!
อุ้ยระเบิด
Good. Now down the stairs and turn right. Keep running and look for the open doors.
โอ้ย
Move faster!
เร็วเร็วเร็ว
They're right behind you! Quickly, down the stairs!
ดาวดาวลงข้างล่าง เฮ้ยอะไรวะไม่มีเฮียทางตันอ๋อไอสัตว์
Nathaniel Renko.
โอ้ยผู้หญิงช่วย ไว้
You're here. Just like Mir twelve said.
อืม
You must have a lot of questions, but we don't have a lot of time.
เชียรอด
Quickly, this way.
ครับไปต่อ เย็ด ไปต่อไปต่อ
My name is Catherine. I belong to an organization known as Mir twelve.
อะไรวะ อ่าแล็ปท็อปกูไม่ดู
Mir twelve. Our mission.
โอเคครับ
One of the lead scientists on the Singularity Project built a hidden vault.
โอเค